ห้องใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้ ไม่ใช่เหรอ สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบออฟฟิศค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาอยู่กับเคียวยะคุง ไม้แล้วก็ซันนั่นเองค่ะ เย้
เย้
อย่า
ทำไมไม่เรียกให้มันเรียงกันไปอะงง
อ้าวไม่รู้ <laughs> ก็แบบเอาเรียกง่ายไงโถ โอเคค่ะทุกคนนี่ซึ่งของในออฟฟิศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีพวกแบบเป็นชั้นเก็บเอกสารเป็นกล่องนะคะ แล้วก็เป็นตู้น้ำเป็นเก้าอี้อะไรประมาณนี้นะคะ เครื่องถ่ายเอกสารอะไรประมาณนี้นะ
ผมอยากได้คอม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 
<laughs> อยากได้ค่ะเดี๋ยวขโมยไม่ได้โอเค ซึ่งรอบแรกนะคะ ใครจะเป็นคนหาก่อนใครจะหา
ผม ผม
อุ้ย
ผมโอ้ยเคียวยะจะหาว่ะปะโอเคพร้อม
เฮ้ย เอาว่ะ
จี้มาละมาละพอเลยย้ายผมเจอย้ายผมเจอ
โคตรเนียนอะครับไม่มีใครรู้อะครับ
พี่ขวานเก็บของเฮ้ย
เก็บของก่อนอ๋อลืมไปว่าถือของมันจะเห็นโอเค
<laughs>
ไหนกันนะ
ผมแอบโคตรเนียนอะครับอุ้ยมีคนแบบมีคนบอกใบ้ด้วยทุกคนเอ้ยมีคนขำมีคนขำ
เว้ยไอ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนกดมีคนกดมีคนกด
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครกด
อ้าว
เฮ้ย
ไม่
ได้หนึ่งศพแล้ว
เฮ้ยได้แล้วเหรออ้าวบายเดอะซัน
ตายเฉย
ได้
ไปก่อนคนแรก
เลย
แล้ว
เลย
ทำไมกล่องมันเยอะจัง
อุ้ยอุ้ย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อย่าสงสัยอย่าสงสัย
เห็นไหม สงสัยทำไมไม่เข้าใจ
เจ็บเจ็บ
อย่าสงสัย
กล่องมันเยอะเป็นปกติออฟฟิศที่ไหนเขามีกล่องเยอะขนาดนี้
สงสัยเยอะ เอาเอกสารเยอะไง
อ๋องั้นปล่อยไป เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ
กี้ใครกดอะ คนกดเป็นเหตุจริงๆนะเมื่อกี้
ใกล้ใกล้มากใกล้มากใกล้อยู่ไหน
ใคร ใครกดครับ
อ้
อยู่ไหน
ไม่มี
าวเสียงใกล้มากอยู่ไหนครับเน
ผมยังไม่กดเลยมันมาตีผมแล้ว
ี่ย
เอาแปลว่าอยู่ใกล้ๆโอเค
เฮ้
ใครอยู่ใกล้ๆกันไม่มี โอ๊ยอย่าสงสัยสิก็อย่าสงสัยไง
โอเคโอเค
โอ้ ยตายไปแล้วสองคน
ทำไมขี้สงสัยจังเลยอ่ะ
เหลือพี่ขวัญค่ะเหลือพี่ขวัญตอนนี้โคตรเนียนทุกคนบอกเลยว่าโคตรเนียน
พี่ขวัญเป็นอะไร
ไม่เนียนอ่ะเดี๋ยวผมชี้จุดเลยเดี๋ยวผมชี้จุดผม
อย่า
ปล่อยรอยเท้า
อย่าบอกเขาอย่าบอกเขาเฮ้ยเขาไปแล้วเรากดใบก่อนกด
กลับมาเลยไอ้เอ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว เรียบร้อย
ก็ว่าอยู่ทำไมกล่องมันเยอะจัง
เรียบร้อย
โอ้ my god ไม่นะ
ก็ ว่าอยู่ทำไมกล่องมันเยอะจัง
เขาหาเราเจอได้ง่ายมากเลยทุกคน
อะไรอ่ะซันตายคนแรกอะซันอ่อน
ไป รอบต่อไปเป็นใครเอาซันก่อนเลยละกัน
ผมมีคนกดนะแย่โอเคพี่
ใครกดว่าใครกดอย่าให้รู้นะ
มาเราไปซ่อน คืออย่าให้รู้นะว่าใครกดอ่ะ
ใช่อย่าให้รู้นะใครกด
ฉันว่าห้องแรกมันซ่อนไม่เนียนน่ะจริงเขาน่าจะจำของได้หมดแหละ
ผมว่าอยู่ที่คนมากกว่ามั้ง
เอ๊ะใช่เปล่า อุ๊ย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 อันนี้น่าจะได้ทุกคน
ซ่อนเหลือกี่วิซ่อนเหลือกี่วิ
สองสอง
เดี๋ยว
สองวิ
ไม่อะไม่ทัน
หนึ่งละ
แอบแล้ว
แอบไม่ทัน
โอเคผมแอบแล้วเนียนมากๆบอกเลยตรงนี้เนียนสุด
ศูนย์
ตรงนี้ก็เนียนสุดๆ
ๆเอ๊ะแถวนี้คอมมันเยอะดีนะ
<laughs>
เอ๊ะ
เหงานะ
ไปกันเองปะเนี่ย อุ้ยอย่าสงสัยดิอย่าสงสัย
อยากไปดูด้วยนะ
อย่าเป็นเด็กขี้สงสัย
เฮ้ยจำได้ห้องนี้มันมีตู้เอกสารแค่ตู้เดียว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> เห็นไหม เขาจำเก่งอ่ะ
เป็นเด็ก ขี้สงสัยเหลือเกิน
เขาจำเก่งอ่ะ อุ้ย
แล้ว
เฮ้ย
ใกล้ใกล้ใกล้ขวัญ
เอานะ
ดี
มากๆ
ไปนะ
อย่าสงสัยอย่าสงสัย
ท่านเนี่ย
อุ้ย
สงสัยว่า
ฮึบ
เออเออใกล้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 
ทุกคนคือแบบมันลำบากมาก
อืมเสียงอยู่แถวนี้
มันไม่มีหรอก
หืม ในนี้มันมีไอ้นี่เหรอวะ
<laughs>
นี่ไง
มีทำไมในนั้นจะไม่มี
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เป็นไอ้นั่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่ทำความสะอาด
ที่
<laughs>
อ๋อ
น้ำอ่ะ
เอาเลยอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะติ๊กตอก
ใต้นี้มันมีกล่องด้วยเหรอวะ
ไม่เห็นมีกดใบ้เลย
นี่ไงนี่ไงตอนนี้เหรอทำไมเป็นเด็กขี้สงสัยจังอ่ะ
<laughs>
ขี้สงสัยเกิน
โอ้ยนะ
Oh my god รอบนี้จะแอบให้เนียนที่สุดเลยทุกคน
จบแล้ว
เราจะไปอยู่ที่ที่ไม้คิดว่าแบบคิดไม่ถึงอะคิดไม่ถึงอะจริงคิดไม่ถึงอะคิดไม่ถึงอะ
อ๋อในห้องมันเห็นหมดเลยเนี่ยมาแอบในห้องไม่ได้อะโคตรไม่เนียนเลยจบแล้วโอ้อะไรเนี่ย
ใช่ ใช่
บ้า
ผมไงผมอยากมาแอบในห้องฆาตกรอ่ะ
หนอห้องฆาตกร อย่างแบบลบหลู่เลย
<laughs> หนึ่งวิหนึ่งวิ
มาทุกคนบอกเลยว่ามุมนี้เนียนเวอร์
ศูนย์ศูนย์
มุมนี้เนียนเวอร์แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ผมเดินแล้วนะ ใครแอบมองใครแอบมองผม
เขาอยู่ไหนกันเนี่ย
เขิน
<sighs>
ไอ้เนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ห้องไหนบ้างเนี่ย
เอ้ยผมอยู่ใกล้ๆกับห้องเอ้ยไม่พูด
เออ หลายเอออะไร
อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกจะหาเจอสักคนไหมนะติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
โอ้แล้วไม่ได้ยินเสียงเลยอยู่ห้องไหนกัน
เอายังไม่ได้กดเลย
เนี่ยกด ผมกดใบไป 3-4 รอบแล้วผมกดใบไป3-4
จบแล้ว
รอบ
<laughs> นั่น <laughs> ถือไอเทมมาทำไมถือไอเทมมาทำไม
<laughs>
<laughs> ไม่นะแตกหนึ่ง
โคตรแย่
ไม่นะ
โอ้ย
โคตรแย่เดินมาตอนคนกดใบอ่ะ
เออเขากำลังจะกดใบให้อ่ะ
เฮ้ยอะไรอย่าเป็นเด็กขี้สงสัยดิ
<laughs>
เด็กขี้สงสัยเราอ่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยโคตรเนียนเลยอ่ะทุกคนเนียนมาก
เออ
เอ้ยเอ้ยเราอ่ะเรา
หลายเอออะไร
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้มากผม
เอ๊ะ
<laughs> ต้องตายแล้วแหละต้องตายแล้วแหละจริงใ
ใบ้เลย
เอ๊ะ
ช่เปล่าใช่เปล่า
ไอ้เปล่า
ใช่
เฮ้ย
พี่เอาเปล่า
เปล่า
พี่ขวัญอย่าล่
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
มี
เอ๊ะอะไร
ป้ายกันพื้นลื่นมาตั้งอะไรอยู่แถวนี้
ม
อ้าว
ี
นี่ไง นี่ไง
ไม่นะ
มาตั้งอะไรอยู่แถวนี้ป้ายกันพื้นลื่นอ่ะ
เอา
พื้นลื่นอ่ะพื้นลื่นเว้ย
พื้นลื่นฮัลโหล
อ่ะอยู่ห้องขวาเลยอ่ะขนาดนี้แหละ
ไหนวะ
ห้องขวา
ห้องเนี้ยนะ
เออเอาเนี่ยแหละ
อะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ
อะไรอ่ะ ก็ดูไม่ได้ไม่มีอะไรอ้าว
ได้
ไปแล้วไปแล้ว
เหรอ โอ้ใครบอกไม่เนียนอ่ะโคตรเนียนเลย
ไปแล้วไปเข้าได้ไงอ่ะ
โอ้ ใครบอกไม่เนียนอ่ะโคตรเนียนเลย
ติ๊กต๊อกเนี่ย
ใครบอกไม่เนียนเอาพอปินโอ้โหตีไม่ตาย
โอ้เย่ชนะเฉ
ตีไม่ตาย
ย
แล้วมันมีจุดหนึ่งที่เรียกว่าบั๊ก
โอ้ไม่นะ ไม่นะมีจุดบั๊กด้วยอ่ะ
โอ้ใครบ อกไม่เนียนโคตรเนียนเลย
เฮ้ยรอบนี้พี่เป็นคนหา โอเค เฮ้ย
เราต้องเอาจริงแล้วทุกคนเราต้องเอาจริงแล้วมีความหนาเนี่ย
เอาจริงว่ะ
ไม่นะพี่นี่ยิ่งแบบแยกไม่ออกด้วยสวยแล้ว
นี่ผมแปลงเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดเลย
อะไรเล็กที่สุดที่ดิน
ไม่มีเลยไม่มีสักอย่างเลย
เฮ้ยใครเอาตู้มาไถหน้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปหานะ หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะวิ่งตีเลยนะ
<laughs> ไวเกินไวเกิน
สูตรแล้วนะสูตรแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเช็คห้องแรกก่อนเผื่อมีใครแบบมันเนียนแอบหรือเปล่าพี่ว่าห้องแรกเขาน่าจะไม่ซ่อนกันหรอกเพราะว่ามันจับไต่ได้นะทุกคนจริง
<laughs>
เราจะต้องไปห้องต่อไปอันนี้มี3โอเคใช่ถูกต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเนียนนะใครนะ
เอ๊ะโอ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยอะไรเดินอะไรเดินอะไรเดินได้
เนียนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเดินได้วิ่งตามอยู่นะ ตามอยู่นะตายแน่
เดี๋ยว
นี่แหละ
เดี๋ยว
ไอ้ทำไมมันใช้จุดวาร์ปนี่วะนี่
แตก
ทำไมบอยจุ๊กเก่งจังวะ
เขาไปจุกตรงไอ้จุด teleport อ่ะเฮ้ยได้ยินเสียงใครหัวเราะมีใครเขาใบ้กันแถวนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ๋อ ไม่มีไม่มีไม่มีอย่าขี้สงสัยสิไม่มี
เอ๊ะกล่องมันอยู่ตรงนี้เหรอ
โอ้ย
เอ๊ะกล่องนี้มันใช่เหรอเฮ้ยไม่เสียงมอด้วยอ่ะ
อุ้ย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 กดผิด กดกระโดดเฉย
โอ๊ยเจ็บ
เฮ้ยใครตีอะไร
เฮ้ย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 
โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วโอเค
ได้ยินเสียงใครกระโดดดึบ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 อยู่ เอ้ย
ไม่มีอย่างที่สงสัยที่มั่วแล้วไหนวะมั่ว
เอ้ย I'm over here ไหน เอ้ย เสียงมันช่างนะเสียง
<laughs>
เสียงมันช่าง
ทำไมมันซ้อนกันได้วะนะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ผมไปไหว้เขาเฉยเลย
เอ้ยเขามีอะไรซ้อนๆกันนะทุกคน
ไม่มีไม่มีไม่มีมั่วมั่ว
อันนี้ เอ้ย อ้าว ใช่เหรอ
ขึ้นย้าย
เคลื่อนย้าย
เคลื่อนย้ายแบบ
เคลื่อนย้ายด้วยเหรอ เฮ้ย เขาอยู่ไหนเนี่ย
เขาไปเต็มที่แล้วเขาไปเต็มที่แล้วเขากลัวเลย
เขาหาไม่เจอ ไอ้ตู้นี้ไม่ได้
เขาอยู่ในห้องใหญ่ๆอ่ะผมไม่ให้เขาอยู่ในห้องใหญ่ๆ
เขาก็จุ๊บๆกันอยู่แถวนี้แล้วแต่เขาอยู่ไหนเนี่ย ห้องนี้เหรอ อ๋อ นี่ เฮ้ย
โอ๊ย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 
กลับมากลับมากลับมา
โอ้อุตส่าห์เนียนถ่ายเอกสารก็ต้องมีกล่องสิ
พี่ขวัญรู้ พี่ขวัญรู้ได้ไงวะ
มีกล่องเหรอ ก็ใครใบ้อ่ะ แล้วถ่ายเอกสารอ่ะ แล้วเห็นกล่องไป
ไม่ผมลืมผมไปที่หมายถึงที่ทำงานผม
วางอยู่อ่ะ อ๋อ
ก็แบบชอบห้องเอกสารอะไรอย่างงี้
โอ
แล้วอีกค้นเขาอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
แต่ตอนแรกใต้ห้องผมก็รื้อ
ไอ้ผมว่ามุมห้องเนี่ยมุมห้องแน่ๆเลย อุ้ย <laughs> ตาย
พี่กดเพลินลืมดูเลือด โอ้โห แพ้เฉย
แล้ว
อยู่มุมห้องอะตะเกียพี่ขวัญเดินผ่านไปอะ
ไม่นะ
เป็นกล่องกระดาษใช่ไหม
ไม่นะ เอาเหรอ
กำลังใจนี่เลย
ใช่สามลัง
ว่า
โอ
กำลังบอกว่าพี่
แล้ว
้
ห้องฝุ่นก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ไม่นะอดหาเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะเฮ้ยใต้นี้มีกล่องเหรอใต้นี้ไม่มีกล่องไม่ใช่เหรออุ๊ยมีก็ได้
เร็วเกิ น
อย่าเป็นคนขี้สงสัยสิ
<laughs>
<laughs> แอบแล้วแอบแล้ว เอ้
อื
ยบอกใบไปหนึ่งที
มทุกคนอยู่ไหนกันนะ
ฮ่าเขาไม่เห็นมาหาเราเลยนะ เขาไม่มาหาเราเลยนะ
ปัดเหงื่อแล้วปัดเหงื่อ
ไม่เรียกเหรอ
อย่า อย่าทำร้ายพี่ ไปหาคนอื่นก่อน
นี่ นี่แน่นี่แน่
ปัดนี้ปัด
ไม่นะ
เขาไม่มาหาหนูเลยนะ
เขาไม่มาหาหนูเลยนะ เขามาหาหนูแล้วอ่ะ หนุ่มหนีไม่ได้เลยอ่ะ
พี่ลืมกดชิปพี่รู้ป่ะ
ใช่
อ่ะเนี่ยลืมกดชิปอีกคนนึงแล้วนะเราอ่ะผมไล่ซันอยู่
ออฟฟิศนี่ก็ใหญ่เหลือเกิน
หยุดทำไมวิ่งไวจังอะ
เขาอยู่ห้องไหน
หนี
ไม่ซันจะมาขึ้นชั้นสองแล้ว
ทำไมไม่เห็นเขา
ไกลไป
<laughs>
ไปเรียบร้อย
โอ๊ย
ผมไปเลย
ห้องไหนวะตั้นตาซันเป็นคนหา
ใกล้ๆ ใครมาใครเดิน ก็ห้องเดียวกันที่อยู่
อุ้ย <laughs> เรียบร้อย
เฮ้ย เจออย่างไวอ่ะ โห อย่างโหดอ่ะ มาพี่ขอแก้มือการเป็นคนหาหน่อยสิ
อุ้ย
มารอบนี้พี่จะไม่กดคลิกรัวแล้ว
เออ
พี่จะค่อยๆ ห้องใหญ่ๆ แช่เอาไว้อยู่ในตู้อ๊ะ ไม่ใช่เหรอ
<laughs> แม่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
อ้าวคิดว่าใช่อ่ะ โอ้คลิกแบบเต็มแรงเล
เป็นคนตายแล้ว
ย
<laughs> แช่ไว้อยู่ในตู้เย็น
โอ๊ยแสดงว่าอันข้างๆหรือเปล่า
พี่ขวัญแตก
ใช่อันข้าง
โอ้คลิกซะเต็มแรงเลย ไม่ยอมทุกคนไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวจะอีกรอบหนึ่งไม่ยอม
ๆ พี่ขวัญแก้มืออีกรอบดูทุกคน
พร้อมหาบอกเลยรอบนี้ไม่พลาดทำไมเขาให้หัวใจเรามาน้อยจังอะ บางทีเราก็แบบคลิกเพลินคลิกเพลินอะ
ใช่ไหม
เอ๋
เอ๋อะไร
มันมาอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่มีอย่าสงสัยอย่าขี้สงสัยสิน่ะเห็นไหมบอกแล้วอย่าขี้สงสัยไง
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แหมเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันนี่มัน
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
เอาติด
ตะกองเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ตะกองเอ้
โอ๊ยโอ๊ย
ยเดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่โดนตีไม่เออดีแน
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย่ โอ้บอกอย่าขี้สงสัยไง
คิดว่าจะแอบเนียนอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกแหมก็เกือบเนียนนะเมื่อกี้เฮ้ยใครมาฟริดฟริดแถวนี้รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเลือดยังไม่รีเก้าอี้นี้มันดูวางโดดๆดีเนาะอ๋อ
<laughs>
ไม่ใช่เหรอ
ผมว่าผมต้องซื้อเก้าอี้ใหม่สักตัวหนึ่งอะจริงๆแล้ว <laughs> ทำไมพี่ขวัญฆ่าผมซ้ำอีกรอบนึงอะคืออะไรเนี่ย
เจอแล้วเดี๋ ยวเอาแกมายืนข้างหน้าหรือเปล่า ฉันฆ่าเขาไม่ได้เอ
โอ๊ยติด
อนี่แน่ค่ะอีกรอบนึง <laughs> อย่าได้เกิดมา
จบแล้ว
เกียวยะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในห้อง
ใครเป็นกล่องกระดาษวะตอนแรกไม่ใช่ซันเหรอ
ห้องมีตั้งเยอะแยะ
ไม่ใช่ผมเป็นเก้าอี้
<laughs> ปอยเป็นกล่องกระดาษ
ห้องมีตั้งเยอะแยะ
แล้ว ว้าวผมไม่ใช่กล่องกระดาษ
เขามุฟอย่างไวเลยพอบอกอะ
ผมอยู่ในห้องที่เลยนี่ห้องที่ตอนใกล้ใกล้ใกล้จุดเริ่มใกล้ใกล้จุดเริ่มต้นเลยพี่
แปลงเอามันแปลงร่างไม่ได้ อีกแล้วเหรอห้องใกล้ๆอยู่ต้นอีกแล้ว
ใกล้จุดเริ่มต้นอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ใช่
ขยันเกิน เอ๊ะ
เอ้ยเอ้าเนี่ยเหรอ
ทำงานอยู่พี่ผมทำงานอยู่
นี่ <laughs> เป็นคนเลยเนี่ยนะ
บอกไม่ได้แปลง
เย้ เอาทำไมไม่แปลงร่างอ่ะ
ผมแปลงร่างแล้วมันกลับร่างไปอยู่เลยกลับร่างแกล้งมันเนียนเลย
อ๋อ ในที่สุดก็ชนะแล้ว
จะทำงาน
จบแล้ว
โอ้ว้า
แย่ว่ะพี่ไม้อะ
ว
อยากซื้อเก้าอี้ใหม่อะ
อย่าได้ มีแบบใบสรู้เลยนะ
เอา เก้าอี้พี่ไม่ดีแล้วอ่ะเนี่ยเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะ
แย่
โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย